ส่อง 12 บ้านดาราที่บอกเลยว่าแต่ละหลังนั้นราคาสูงมาก ดั่งคฤหาสน์ราคาตั้งแต่ 10 ล้านถึง 600 ล้านบาท หรือมากกว่านั้นก็เลยทีเดียว บ้านของแต่ละคนนั้นจะหรูหรากันขนาดไหนไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ 12 ก้อยรัชวิน ดาราสาวสวยที่เพิ่งเข้าพิธีแต่งงานกับนักร้องหนุ่มอย่างพี่ตูนบอดี้สแลมไปไม่นาน สำหรับคฤหาสน์สุดหรูของสาวก้อยนั้น มีทั้งหมด 3 ชั้น และตกแต่งอย่างอลังการ ซึ่งคฤหาสน์นี้มีราคาอยู่ที่ 10 ล้านบาทกันเลยทีเดียว อันดับที่ 11 แอปทักษอรกับหนูน้อยปีใหม่ ที่ได้มีแฟนคลับติดตามกันมากมาย หลังจากที่แม่แอปได้เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว และทำงานหนักเพื่อลูกสาวสุดที่รัก ก็ได้มีบ้านพักสุดหรูอยู่ในย่านวิภาวดีรังสิตโดยราคาไม่ต่ำกว่า 30 ล้านบาท อันดับที่ 10 ตั๊กบงกชและเจ้าสัวบุญชัย เป็นที่ใครหลายๆ คนต้องรู้จักกันเป็นอย่างดี โดยต่อมาทั้งคู่ได้อยู่บ้านด้วยกันอย่างอบอุ่นในราคา 45 ล้านบาท อันดับที่ 9 ใบเตยอาสยาม ที่ได้แต่งงานกับดีเจแมนและมีลูกด้วยกันอย่างน้องเวทมนต์ ได้อยู่ในบ้านสุดหรูนี้เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น ซึ่งบ้านหลังนี้มีราคาสูงถึง 50 ล้านบาท อันดับที่ 8 ดีเจเพชรจ้าและนิวเคลียร์ ถือได้ว่าเป็นการสร้างบ้านที่ต้องบอกเลยว่า คือบ้านในฝันของใครหลายๆ คนเป็นอย่างมากหรูหราอลังการงามตาสมกับฐานะ มีโรงจอดรถสุดหรูสระว่ายน้ำ ซึ่งราคาคฤหาสน์สุดหรูนี้อยู่ที่ 60 ล้านบาท อันดับที่ 7 เอมมี่มรกต ถ้าพูดถึงบ้านดาราที่สวยหรูน่าอยู่ มุมถ่ายรูปเก๋ๆเหมือนได้ไปเที่ยวแล้วก็จะต้องเป็นของบ้านสาวเอมมี่และไฮโซเจมส์อย่างแน่นอน กับบรรยากาศสุดหรูและสุดอลังการ ดีงามสไตล์ยุโรป ซึ่งคฤหาสน์เรือนหอของทั้งคู่นั้นอยู่ที่ 100 ล้านบาท สมกับที่ต้องยก 5 ดาวให้เลยจริงๆ อันดับที่ 6 อั้มพัชราภา อีกหนึ่งนักแสดงสาวสวยตลอดกาลสำหรับบ้านที่สมฐานะของนางเอกซุปตาเมืองไทยอย่างสาวอ้ำนั้น ตกแต่งด้วยสไตล์อังกฤษ มีสระว่ายน้ำส่วนตัว ราคาอยู่ที่ 100 ล้านบาท บอกได้เลยว่าหรูหราเป็นอย่างมาก อันดับที่ 5 นุ่นวรนุชหนึ่งในอดีตนักแสดงสาวสวยมากความสามารถอย่างสาวนุ่นวรนุชที่ได้แต่งงานกับเศรษฐีเมืองไทยอย่างหนุ่มต๊อดปิติ อยู่ในบ้านคฤหาสน์คอนโดสุดหรู 6 ชั้น ใจกลางเมืองย่านสุขุมวิทและใช้ชีวิตอยู่กับสามีในราคาที่มากกว่า 100 ล้านบาทหรูหราขนาดไหนก็คิดเอาจ้าว่าล่าสุดสาวนุ่นได้ทำลานสกีน้ำแข็งไว้ในบ้านของตัวเองแล้วเรียบร้อย อันดับที่ 4 บ้านหลังใหม่ของคู่รักวัยรุ่นสุดฮอตอย่างมากกี้ราศีและหนุ่มป๊อก ที่หลังจากแต่งงานมีลูกด้วยกันมาแล้ว ล่าสุดก็ได้วางแผนในการสร้างบ้านใหม่ขึ้นอีกครั้ง โดยจะสร้างคล้ายๆกับหมู่บ้านที่มีทั้งหมด 5 หลัง มียิม มีสระว่ายน้ำ คลับเฮาส์ สนามเทนนิส สวนผักออร์แกนิก สนามเด็กเล่น และสนามสำหรับน้องสุนัขอีกด้วย โดยราคานั้นเป็นแค่การประเมินว่าแค่ค่าตกแต่งห้องครัวก็ 4 ล้านบาทแล้ว ถ้าเสร็จทั้งหมดก็คงจะประมาณ 200 ล้านบาท บอกเลยว่าหรูหราสมทายาทเครือเซ็นทรัลจริงๆ อันดับที่ 3 พลอยชิดจันทร์สำหรับสาวสวยที่ชีวิตดีๆจนน่าอิจฉา จากที่เคยมีกระแสโตมาอยากเป็นพลอยชิดจันทร์กันมากมายนั้น มีอาณาจักรถึง 3 หลัง ได้แก่ 1. เชียงใหม่ มีมูลค่าสูงถึง 100 ล้านบาท 2. คอนโดหรูในกรุงเทพ ไว้สำหรับพักผ่อนเวลามาทำงานที่นี่ 3. บ้านพักตากอากาศที่หัวหิน ที่เพิ่งซื้อมาได้ไม่นานหลังจากไปเที่ยวจนเกิดความถูกใจ จึงได้ตัดสินใจซื้อมาในราคา 28 ล้านบาท อันดับที่ 2 ชมพู่อารยา หลังจากที่แต่งงานกับพ่อน็อตวิสรุตไป ก็ได้สร้างบ้านครอบครัวที่มีราคาสูงถึง 300 ล้านบาท เรียกได้ว่าสมฐานะซุปตาร์อันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยจริงๆ อันดับที่ 1 ธัญญาธัญเรศ กับคฤหาสน์สุดหรูสุดอลังการสระว่ายน้ำใหญ่กลางบ้าน ดั่งเทพนิยาย โรงรถสุดหรูคันงามอีกเพียบ กับอาณาจักรสตูดิโอทุ่มทุนกว่า 600 ล้านบาทหรูหราน่าสะดุดตากันเป็นอย่างมาก